สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มันจะเห็นชายคาบ้านก็ยังดีเด้อ
อ๋ออันนี้คือใส่ก็ใส่คนเดียวเหรอคะ
ลุงช่างจะทำอะไรอีกเนาะนี่
ไม่ต้องมีตัวช่วยบ่ช่าง
อะไรนะ
เนี่ยใส่น็อตเนี่ยใส่คนเดียวอะเวลาใส่เนี่ย
ไม่ได้ต้องช่วยกันนี่
อ๋อ ก็เห็นช่างทำคนเดียวเนาะ
อืมก็ธรรมดาตอนนี้ก็ทำคนเดียวอยู่
อ๋ออ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีตัวช่วย
ขับรถเป็นไหมใครขับเป็นมั้ง โอตา
เนนไง โอ้ยเนนยังไม่เคยจับเนาะ โอ้ไอ้นั่นในวิวลืมไป
เออวิวใครเนาะสอนให้นะ
เออเออ ช่างใหญ่
ช่างใหญ่พอสอน โอ้เนาะ
เสือเห็นเห็นป่าข้างหน้าไหม เสือขับน่ะเห็นป่าไหมมันโล่งเลย
ทำไมเหรอ
เอาก็ดิ่งไปเลยไง
อ๋อ ไปเลยแบบไม่
ก็ก็ไม่เคยขับ
แบบว่าไม่ต้องกลัวเนาะ ข้างหน้าเรื่อยๆเนาะ
ไม่เสือถ้า เสือถ้าขับขับได้
ข้างหน้ามีขอนใหญ่
เออ
ประดานี่ก็มาข้างหน้ามีขอนใหญ่ ข้างหน้านี่กู
<laughs> ถ้าเบรกไม่ได้ก็ต้องหา หาค้อนใหญ่ๆเบรก
เอา เอาพี่น้องเอาพี่น้องเอา
ไป
เอาเขาจะทำยังไงต่อไป
หลบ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 
โอ้ดูดิดูดิเขาจะทำยังไงต่อไป
แล้วจะไปถ่ายตรงไหน
ไม่เขาแกจะใส่น็อต
อ๋อ อ๋อต้องออกเข้ามาใกล้ๆ
เอาเสือไป
ยกแขนได้ไหมน่ะเออ
อ่าผู้ช่วยไปแล้วนะตัวนี้
โอเค
อ๋
โอ
ระวัง้มือเด้อ
อ
อ่าดูตูดเสือไปก่อนนะ เอฟ ซี
เอาสลักใส่ดิยกขึ้น
สลักใส่
สลักอยู่นี่นะสลักเห็นไหมเนี่ย
มันมองไม่เห็นรู
ไม้นะสลักใหญ่เลยเออ
ใหญ่
ไอ้ แอนตีตัวนี้เข้าหน่อยไอ้พี่แอน
ครับ
เอาแขนตัวนี้เข้าหน่อยนี่
เอาเอาเข้ารูหน่อย
อ๋อเสือคอสไม่เสือ
นี่นี่นี่เหมือนกระเสือน่ะดันเข้า
นี่นะ
ให้มันเข้ารูอะ
เออ ระวังมือเออระวังมือตรงนั้นมันจะหนีบมือ
ห่างๆหน่อยห่างๆ
มันไม่ใช่อีปูนะเออ ดันให้มันอยู่ตรงกลางดิเออเดี๋ยวเจ้าขึ้น
นี่นะ เออ
เอาแย่เข้าไปแย่เข้าไปสลักเสือแย่เข้าไป
ยังยังไม่เห็นรู
ก็แย่เข้าไปก่อนสิ
ก็มันยังเข้าไม่ได้อีกนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปโต๊ะตั้งโต๊ะตรงนี้
กาแฟมาส่งแล้ว
แย่แย่เข้าไปสลักอ่ะ มันจะได้รู้เวลามันเข้าก็แล้วมัน
อืม
ยกขึ้นแขนมันอ่ะ
ใส่น็อตตรงนี้นี่ ยกขึ้นอีกสิแอนเออแล้วก็เอาสลักใส่นี่
เฮ้
เอาใส่สลักทีนี้ใส่สลักเลย สลักนะนะ
เขาเองอยู่ไหนอ่ะ
หน้างานสลัก
ไม่ฝั่งนู้นอ่ะ
นี่ไง
ใส่เลยนะสลักล็อกเลยนี่
นี่ไงแอน นี่ นี่
ล็อกฝั่งไหน
เรายังไม่ได้
นี่
ยังไงข้างในน่ะ
เรายังไม่ได้ป้าดา
ยก ยกขึ้นอีก
ไว้แล้วดูให้ดูจะดูให้ดูสลักอ่ะ สลักเวลาที่ใส่ถูกต้องจะสลักเวลาล็อกเข้าไปเดี๋ยวมันจะอยู่อย่างเงี้ย ทำมาด้านนี้มันจะอ้าเห็นไหม มันต้องล็อกทางนี้ เวลาที่เสียบลงไปแล้วก็กดมาทางนี้ ตัวนี้จะสนิทสลักมันจะไม่หาย เอา
อ่า อันนี้มันยัง
แย่เข้าไป
อันนี้มันยังไม่ยกขึ้นบ่
กด
ยังยังไม่ยกเดี๋ยวให้
อ
กดตรงนี้เออนั่นแหละ
เสือเอาผ้ามาจับ
๋อ
อยู่แล้วนั่นแหละแค่นั้นแหละ
มันอยู่เลย
เอาเสือมาทางนี้เสือมาทางนี้เอาผ้ามาด้วยเสือเอาผ้ามาด้วยมาทำก่อน
แค่นั้นแหละ
นี่ใส่สลักตรงนี้นะ
ไม่ต้องกลัวเลยน้ำมันมันเลอะอยู่แล้วน้ำอะไรก็เลอะ
โอ้ย
มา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  น้ำอะไรก็เลอะน้ำอ่ะขอให้เป็นน้ำมาเลอะทุกอย่างแหละ
เย
เอ้อใส่สลักแล้ว
ต่อไปก็เปลี่ยนกันเองนะเพราะฝึกไว้แล้ว เวลานั้นก็ช่วยกันเปลี่ยนนะ
เนี่ยได้งานแล้วเสือ
ได้เปล่าเปลี่ยนผาแล้วก็ใส่โรตารี่นู่นโรตารี่ตั้งนู่นน่ะ
อ๋อ
ไถเสร็จไถพวนเสร็จก็ต้องเปลี่ยนโรตารี่กันเองนะ
อ้าว
เมื่อกี้บอกพี่แอนมาแล้ว
ต่อไปก็ต้องหัดขับด้วยทีนี้
แล้วต่อไปเราก็จะทำ
ก็บอกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยสอนให้หมดแล้ว
โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะช่าง
โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างมาอยู่ที่นี่ได้ทำครั้งแรกหมดเลย
นี่หน่อไม้เราจะแกงได้ไหมเนี่ย เขาไม่ให้แกงแล้ว
เรื่องแรกไว้ก่อน
แต่ว่ามันมันถ้าถ้าเราตัดมันจะออกหน่ออีกนะ แต่ถ้าเราไม่ตัดมันจะไม่ออกเลยนะ
รู้ป้าเขาบอกอยู่ก็ต้องตัดเลย
เออ โอ้โหใบเขียวแล้ว อ้าว
อะไร
ดอกซากุระทำไมหมดแล้ว
มันไปแล้ว มันได้เวลาแล้ว
โอ้โหห้างหมดสมห้างหมดสม
นี่มาดูเคยเห็นหรือเปล่านี่นี่ไข่อยู่นี่รู้นี่ เอามาดูที่ดาด้ายังไม่เจอยังไม่เคยเห็น
อะไรเหรอ
นี่ไงไข่อยู่ในแก้วนี่ไง
ไข่อะไร
เอาก็ไข่มดแดงสิ
อ้าวจริงเหรอ
เอาก็ดูสินี่ ในขวดเนี่ย
อ้าว นี่ลุงพันธุ์ทำน้ำให้
ไอ้นี่ก็ให้กินน้ำให้ให้ไอ้นี่ไข่เห็นเป็นตัวแล้วเห็นไหมนี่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 ตัวอ่อนเห็นไหม เออดาด้าตกข่าว
โอ้โห
เห็นไหมไข่เต็มเลยมาดูฝั่งนี้
มันทำรังอยู่ในนี้เลยบ่
อืมเห็นไหมมีไข่เลย มันจะเป็นตัวอ่อนแล้ว
อ้าว โอ้โห มันใครทำบ้านให้มันนี่
ก็บอกกับลุงพัน
ลุงพันธุ์ทำบ้านให้มัน
เออ ให้เขาให้มดแดง
อ้าว
<laughs> อยู่ใจมัน
โอ้โห แล้วมันเข้าไปได้ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ก็ จนเป็นตัวแล้ว จนเขาเป็นตัวแล้ว
โอ้โห เขาเรียกว่า แม่ดาก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าทำบ้านให้มันก็ได้ฮะ
ไอ้ดา ไข่ในหลอดแก้วเหรอ
นี่ เป็นนางแล้วด้วยโอ้โห โอ้โหลุงพันธุ์นี้เข้าใจทำเนาะ ทำบ้านให้มันก็ได้โอ้โห แล้วเราเปิดดูตรงนี้ก่อนสิ
ไข่มดแดงในหลอดแก้ว ในหลอดแก้ว
เปิดดูตรงนี้ก่อนสิว่ามีไหม
เนี่ยเขาดูอะไรกันเอฟ
โอ้โห
ซี เขามุงดูอะไร
ไข่เต็มเลย
โอ้ประธาน
โอ้โห
ไม่กลัวมดเลยนะน่ะดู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 ดาด้า
นี่นี่นี่เอฟ ซี เอฟ ซี ไข่เต็มเลยนะ
ฝนจะตกแล้วนะ
โอ้โห ตรงนี้
นะ
เฮ้ยฝนตกแล้วเหรอ
ไอ้ไข่ไข่ ฝนจะตก
โอ้โห
นี่คือมันมีเองเลยเหรอ
นี่นี่นี่
ฝนจะตกแล้วนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คนเลี้ยงมดแดงนะ มิน่าล่ะมันถึงได้ไข่โตขนาดนี้
คนเลี้ยงมันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
เพราะว่าคนเลี้ยงก็สวยทั้งอวบทั้งอุดมสมบูรณ์ไข่ก็เลยสมบูรณ์นะคะอุ้ยเรามาขโมยไข่กันดีไหม
เรามาขโมยไข่กันดี
ฮะ เรามาขโมยไข่กันดีไหมเนี่ย
นู่น รังบักเอฟเลย
โอ้ รถทุกวันมันจะมีดอกแล้วต้นลักษณะ
แล้วก็เยอะด้วยนะไม่ใช่แค่แบบนิดเดียวนะ
เสือ เสือ
มีหลายรัง
เสือ
ครับ
บ้านเล็กบ้านน้อยบ้านมดแดงเต็มต้นเลยนะนี่
เขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านมดแดง
ไม่ใช่ ดูแล้วเป็นเหมือนหมู่บ้านยูทูบ
จำได้ไหมต้นไม้นี้
ของเราเลยเนาะ เนาะ
ใครที่มารุ่นแรกจำได้ไหม
หมู่บ้านมดแดง
จำได้
รุ่นแรกรุ่นแรก
รังเต็มไปหมดเลย
ก็รุ่นแรกมาก็เห็นมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนี่ต้นนี้น่ะ
โอ้ยตรงนี้เขามีประวัติ
สำนัก
ป้าป้าป้าไทยบ้านเขารู้อยู่ก็มารุ่นแรก
สำนักลุงลุงจิมจะอยู่ตั้งสำนักตรงนี้แหละ <laughs> เวลาโหลดคลิป โอ้โหเดี๋ยวดูบ้านนี้สิ เราก็ดูบ้านของแต่ละบ้านเนาะแต่ว่าเราก็เปิดดูนะ เปิดดูนิดนึงนะคะ ไม่ได้เปิดเยอะนะ
เขามีตำนานต้นนี้เขามีตำนาน
โอ้โหอันนี้ยังไม่ไข่เลยอันนี้ยังไม่ไข่เลยนะอันนี้โอ้ยมดกัดมดกัดมดกัด ยังไม่ไข่เลย แย่ไหมปุ๊ แย่ไหมแย่ไหม
เก็บไว้ดูสวยงามเถอะ
เอ้ยเก็บไว้ให้มันขยายพันธุ์ เนาะนี่มันก็บ้านนี้นะน่าจะถาวรนะบ้านนี้นะ ถาวรนะคะไม่ร่วงไม่หล่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีค่ะ
ชุมชนไข่มดแดง
เขาเรียกว่าบ้านบ้านมดบ้านมดแดง ต้นมดแดงก็แล้วกันเนาะ